สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาชมผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ผ้าไหมมัดหมี่สวยๆนะคะ วันนี้เรามาชมผ้าไหมสามตะกอนะคะ สวยๆวันนี้ผ้าไหมสวยนะคะ ผืนแรกสวยมากนะคะ สีสวยมากนะคะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ เป็นผ้าสามตะกอ เครืออันปรมนะคะ เครืออันปรม มีหน้านางนะคะ เป็นเชิงบนล่างนะคะผืนนี้สีสวยมากนะคะ ชายผ้าเป็นสีแดงนะคะ เชิงบนล่างนะคะ เดี๋ยวให้ชมนะคะ ผืนนี้สวยมากค่ะ มีหน้านางนะคะ ผืนนี้สวยจริงๆนะคะ เนื้อผ้าหนานะคะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ เครืออันปรมมีหน้านางนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ผืนละ สองพันเก้าร้อย บาทอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทอาบน้ำยาส่งฟรี เนื้อผ้าสวยมาก คนขายใจละลายนะคะ เจอเนื้อผ้าผืนนี้สวยมากๆนะคะ ผืนละ สองพันเก้าร้อย บาทอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำยานะคะ ถ้าอาบน้ำยาจะสวยกว่านี้มากนะคะ ผืนนี้สวยจริงๆนะคะ สวยมากนะคะ ถ้าใดสนใจทักมานะคะ สวยมากค่ะ คัดผ้าสวยๆมาให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้ชมนะคะ สีสวยมากค่ะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ เครืออันปรมเหมือนกันนะคะ สามตะกอเครืออันปรมเหมือนกันนะคะ เป็นมัดหมี่เครืออันปรมนะคะ เหมือนผืนเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ไม่มีหน้านางนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ ลายเล็กๆ ข้างบนนะคะ มีเชิงนะคะ มีเชิงล่างนะคะ แบบนี้นะคะ ลายเต็มผืนดอกเล็กๆนะคะ สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ มีเชิงนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ผืนละ สองพันสองร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สองพันสองร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรี เครืออันปรมนะคะ มัดหมี่ เครืออันปรมนะคะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ สามตะกอนะคะ ชายสีแดงนะคะ เชิงบนล่างนะคะ เป็นผ้าทอสอดไหมควบหางกระรอกนะคะ ผืนนี้สวยมากนะคะ เป็นลายเต็มผืนนะคะ ผืนนี้นะคะ ผืนละ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนนี้สวยมากนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผ้าทุกผืนเดี๋ยวจะถ่ายภาพเต็มผืนนะคะ ภาพนิ่งไว้แล้วก็ถ่าย ชัดๆเล็กๆไว้ให้ให้ชมลายใกล้ๆนะคะ จะมีวางไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ ผืนต่อไปนะคะเป็นผ้าเครือสมอนะคะ ผ้าสามตะกอเครือสมอ ผ้าเชิง บนล่างนะคะ ชายผ้าเป็นสีแดงนะคะ ผืนนี้ลายเต็มผืนสวยอีกแบบนะคะ ชายผ้าเป็นสีแดงทั้งบนล่างนะคะ ชายผ้าบนล่างเป็นสีแดงนะคะ ผ้า สามตะกอเครือสมอนะคะ สามตะกอเครือสมอ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สองพัน บาทนะคะ ผืนละ สองพัน บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี เครือสมออีกผืนหนึ่งนะคะ ลายเดียวกันกับลายเมื่อสักครู่นะคะ มีชายผ้าเป็นสีแดงนะคะ เชิงบนล่างนะคะ เครือสมอ เนื้อผ้าหนานะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สองพัน บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี สวยอีกแบบนะคะ ออกเหลือง เหลืองเขียวนะคะ เหลืองเขียวแดงนะคะ ผืนต่อไปนะคะ เป็น อ้าวดึงมาสอง ผืนต่อไปนะคะ เป็นลาย วันนี้สีฟ้านะคะ เป็นสามตะกอนะคะ มีเข็มขัดข้างบนนิดหนึ่งนะคะ ลายเล็กๆนะคะ สไลด์สีนะคะ ต้นสน ชายผ้าเป็นสีแดงนะคะ ข้างล่าง ออกเอ่อ ออกเปลือกมังคุดมากกว่านะคะ ออกเปลือกมังคุดมากกว่า ท่านใดสนใจทักมานะคะ สามตะกอผืนนี้ ผืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรี ผืนต่อไปนะคะ เป็นสีม่วงก็สวยนะคะ ม่วง ตรงขอบนะคะ อันนี้ครึ่งครึ่งเกินครึ่งผืนนะคะ ลาย ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรี ผ้ามาใหม่ยังไม่ได้เย็บริมหลายผืนเลยค่ะ ช่วงนี้ นะคะ ท่านใดสนใจเดี๋ยวจะเย็บริมอาบน้ำยาแล้วก็ส่งฟรีให้นะคะ ราคานี้คือราคากันเองมากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ เราหมายถึงคนทอและเราต้องการใช้เงินนะคะ ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ เห็นใจคนทอด้วยนะคะ ราคานี้ไม่แพงเลยนะคะ ไม่แพงเลย ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้าเครือสมอนะคะ เป็นผ้าเครือสมอ สามตะกอเครือสมอนะคะ ชายผ้าเป็นสีแดงนะคะ ผ้าเชิงเดียวนะคะ ผ้านี้เนื้อเนื้อผ้าหนาแน่นนะคะ ท่านใดสนใจนะคะสามตะกอเครือสมอเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ผืนละ สองพัน บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สองพัน บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจ ทักมานะคะ ผืนต่อไปนะคะเป็นผ้าสามตะกอเครือสมอนะคะ สามตะกอเครือสมอ ใช้ผ้าออกแดงนะคะอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ อันนี้ลายออกขาวเยอะหน่อยนะคะ ชายผ้าก็แดงเหมือนกันนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะสามตะกอเครือสมอนะคะ สามตะกอเครือสมอ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ สองพัน บาทนะคะผืนละ สองพัน บาทราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีท่านใดสนใจ ทักทายมาได้นะคะทักทายมาได้ จะ ปักหมุดนะคะปักหมุดใต้คลิปนะคะ เบอร์โทรศัพท์ add ไลน์นะคะแล้ว add ไลน์มาคุยกันนะคะ จะพยายามคัดผ้าสวยๆให้ทุกท่านนะคะ แล้วถ้าผ้ามีปัญหาเราจะแจ้งนะคะ เพราะว่าบางทีก็ต้องเอามายกเหมือนกัน สงสารคนท้อนะคะ ท้อผิดเก็บไว้ ไม่มีเงินใช้แน่นอนนะคะ ก็ต้องช่วยยกนะคะ ราคาลดลงตามส่วนนะคะ ในวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ